อาการภูมิแพ้ดีขึ้นได้ภายใน 3 เดือนโดยไม่ใช้ยา พี่หนุ่มทำยังไงไปฟังค่ะ
ปกติผมก็ไม่คิดว่าผมจะเป็นภูมิแพ้นะครับ แต่ตั้งแต่ตอนอายุ 40 ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง หายใจหอบหืดเหนื่อยง่าย ไอตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนี้นอนไม่ได้เลย จนกระทั่งต้องไปปรึกษาหมอ แล้วก็ไปซื้อยามากิน แต่หนักสุดเลยคือผ่านไปอีกหลายปี กลายเป็นต้องฉีดยาพ่นเดือนละ 2 หลอดหนักเอาการนะครับ พี่สาวที่สนิทกันมากมาแนะนำเข้าโปรแกรม Feel Great ก็เลยว่าขอลองดูก่อน เพราะไม่นึกว่ามันจะช่วยได้ยังไงกับภูมิแพ้ แต่ปรากฏว่าโปรแกรมนี้ดีจริงครับผม มันทำให้ภูมิแพ้ผม ลดลง จากเดือนแรกๆเนี่ยฉีดยาพ่นน้อยลง เดือนที่ 2 มาเนี่ยเหลือแค่หลอดเดียวต่อเดือน หลังผ่านเดือนที่ 3 ไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้ฉีดเลย ไม่ได้ใช้ยาพ่นเนี่ยมากว่า 4 ปี อาการหอบหืดต่างๆ ดีขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย หลับสนิทขึ้น ไม่มีการไอตลอดเวลา ถ้าสนใจอยากเข้าโปรแกรม Feel Great ติดต่อที่ดร.อุ๋ยได้เลยครับผม
สนใจโปรแกรม Feel Great ทักมานะคะ